ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งลูก โจโฉชุดแรกนะครับใส่กับแม่เบอร์หนึ่งไว้นะครับ ซุ่มสีแดงๆนี่จะเป็นลูกโจโฉได้หกตัวนะครับกับแม่เบอร์หนึ่ง ฝากแม่ เขียวเงินฝากให้นะครับ ผมเฮ็ดชุดสองต่อนะครับ ส่วนสีดำนี่จะเป็นลูกบกไล่ บวกคู่เกิดคงเบ่งนะครับ คู่เกิดคงเบ่งกับคงเบ่งกับพ่อโจโฉนะครับ ไก่น้อยได้เดือนหนึ่งนะครับเกิดวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนวันนึงหัน นะครับ กำลังอุปุอิปินะครับ มื้อนี้ก็ จะมา เว้าเรื่อง การเลี้ยงไก่น้อยให้ฟังนะครับ ชุดนี้ช่วง ฟักออกมาใหม่ๆแล้วก็ผมเลี้ยงในใส่กรงนะครับ ช่วงนั้นมันกำลังกำลังลมมันจะประสบปัญหาไอ้ ไก่เจ็บตานะครับไก่น้อยเจ็บตาถืกลมหลายๆ ขนาดเลี้ยงอยู่ใน ในในตุ่มในกรงก็เอาผ้าปกไว้ก็ยังนั่นอยู่นะครับ แต่ทีนี้ผมก็เลย ไป ซื้อยามาตัวหนึ่งยา ออกซี่นะครับ สี สีเหลืองๆออกซี่นะครับผสมน้ำให้กิน ครับแล้วก็ปล่อยลงดินเลยนะครับ ตัดสินใจเอาปล่อยลงดิน ปรากฏว่า มันหายนะครับได้สามมื้อ หายเป็นปกตินะครับเศร้าเจ็บตา เกือบสุดโตตอนนั้น ขังในตุ่มนั่นเจ็บตาบ่ให้ถึกดินก็เจ็บตาก็เลยลองปล่อยลงดินเบิ่งนะครับ ถ้าพี่น้องประสบปัญหาตัวนี้ก็ลองลองเบิ่งนะครับ ออกซี่นะครับหรือยาพาดสองหนึ่งห้าก็ได้ นะครับ เป็นยาตัวเดียวกัน แก้พวก ลำไส้พวกเจ็บตาพวกหยังไก่น้อยที่มัน ยังบ่ทันมีภูมินะครับ ช่วยได้อยู่นะครับ ตอนนี้หายปกติแล้วกำลัง อ้วนนะครับ ถ้าพี่น้องประสบก็ลองลองใส่สูตรผมเบิ่งนะครับ ผมว่าเอาเอาลงดิน ให้แม่เลี้ยงมันมันจะแข็งแรงกว่าเลี้ยงอยู่เทิงตุ่มนะครับมันได้เคลียร์มันได้ถูกแดดนำ ตอนนั้นเลี้ยงอยู่เทิงตุ่มก็เจ็บตาประมาณอาทิตย์หนึ่งก็บ่เซานะครับ ตัวหนึ่งเซาตัวหนึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งเซาตัวหนึ่งเป็น นะครับผมก็เลยลองตัดสินใจเอาลงดินเบิ่ง ก็หายนะครับตอนนี้ปกติสุดโตแล้ว ครับฝาก อีก วิธีการอีก เคล็ดลับอีกเคล็ดหนึ่งนะครับถ้าพี่น้องกำลังประสบปัญหาลองเอาไปใส่ได้นะครับ ยาออกซี่ผสมน้ำหรือยาพาดสองหนึ่งห้านะครับ ผสม แต่ พี่น้องอย่าผสม ไว้หลายมื้อนะครับ มันมันเน่ามันบูดนะครับ วิธีการก็คือ ขังขังมันไว้ก่อนก็ได้ครับ ให้มันหิวหิวน้ำ ขังไว้จักชั่วโมงสองชั่วโมงครับ แล้วก็ผสมผสมแล้วก็ให้มันกินหลายๆ ผมเฮ็ดจั่งซี้ติดต่อกันสามมื้อนะครับ มันหาย ครับ ครับผมจั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับ พัฒนาทางพม่าแล้วก็ปากก๋อยนะครับครับสวัสดีครับ